ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 26 ธันวาคม
ค่ะ
วันนั้นครม.พิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2567 ก็ช้าไปเยอะนะ
ใช่ นี่สิ้นปีละร่างงบยังอยู่ในขั้นตอนนี้เลย
ประเด็นที่น่าสนใจ วันนั้นครม.ให้ความเห็นชอบร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2567 ขั้นตอนต่อไปก็คือจะนำเสนอสภาผู้แทนราษฎร
ค่ะ
โอเค ทีนี้ เมื่อเข้าสู่ขั้นตอนของสภา โดยกระบวนการนะ เมื่อผ่านวาระหนึ่ง อย่างไรมันก็ต้องผ่านไม่ผ่านไม่ได้
ต้องผ่าน ร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปี
เชื่อว่าผ่าน
ค่ะ
เมื่อผ่านวาระหนึ่ง จะต้องมีการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญขึ้นมาพิจารณาไส้ในของร่างพรบงบประมาณ
พิจารณาร่าง ใช่ค่ะ
ครับผมเข้าใจเอาเองนะว่าจำนวนกรรมาธิการของสภาผู้แทนที่จะพิจารณาเรื่องงบประมาณมีทั้งสิ้น
รวม 72คนค่ะ
โอเคใน 72 คนจะเป็นโควต้าของคณะรัฐมนตรีเสีย
18คน
โอเค
จาก72นะเป็นของครม.
ใน 18 แบ่งเป็น 2 กลุ่ม
18 ค่ะ
กลุ่มแรกกลุ่ม 5 กลุ่มที่ 2 กลุ่ม 13 ทำไมจึงเป็น
ค่ะ
5 ทำไมจึงเป็น
กับ
13 ค้างไว้เป็นประเด็น ค้างไว้เป็นประเด็นย้อนกลับไป 26 ธันวานอกจากให้ความเห็นชอบร่างงบประมาณ ที่จะนำเสนอสภา วันนั้นท่านนายกเศรษฐาท่านยังได้พูดถึงเรื่องการตั้งงบประมาณ ประธานโทษการตั้งกรรมาธิการงบประมาณ
ตั้งกันมาธิการ พิจารณาร่างงบ
ท่านนายกเศรษฐาท่านก็ม้วนเดียวจบ ท่านก็ พูดถึงงบประมาณเฉพาะในสัดส่วนของ รัฐบาลของคณะรัฐมนตรีซึ่งมีได้รวมทั้งสิ้น 18 อย่างที่บอก 18 มาจาก5บวก13 เป็น 18 5 คืออะไร 13 คืออะไรค้างไว้เป็นประเด็นก่อนนะครับ จากนั้นท่านนายก ก็รวบเลย ท่านนายกก็ ยัดชื่อ 5 กรรมาธิการ ในสัดส่วนของครม.
มาก่อนละ
เข้าสู่ที่ประชุมเลย
มีชื่อมาละ
ประกอบด้วย
ประกอบด้วยรายชื่อดังต่อไปนี้นะคะคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกแล้วก็เป็นรมว.พาณิชย์คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยคลังคุณมนพรนะคะเจริญศรีรัฐมนตรีช่วยคมนาคมคุณจักรพงษ์แสงมณีรัฐมนตรีช่วยต่างประเทศคุณเฉลิมพลเพ็ญสูตรเป็นผอ.สำนักงบประมาณจากกระทรวงการคลัง
โอเค จากนั้น ท่านนายกก็ค้างไปแค่นั้นท่านนายก บอกว่ากรรมาธิการสัดส่วนครม.ใน 18 แบ่งเป็น 5 กับ 13 ในส่วน 5 ประกอบด้วยชื่อดังต่อไปนี้ ขานชื่อเสร็จสรรพเรียบร้อยก็จะปิดไมค์ก็จะปิดการประชุมในบัดดล ในบัดดล ให้มันรู้ซะมั่ง นักการเมืองอาชีพเนี่ยเขี้ยวมันยาวซะขนาดไหน
อืม
มท.หนู คุณอนุทินชาญวีรกูล กดไมค์เลย
อ่า
เดี๋ยวท่านนายกกดไมค์เลยเดี๋ยวท่านนายก กรรมาธิการในสัดส่วนคณะรัฐมนตรี จะประกอบด้วยใครจะแต่งตั้งใครจะมอบหมายใคร หารือกันก่อนดีไหม
หมายถึงคุยก่อนจัดสรรแล้วมาเสนอชื่อแบบนี้
หารือกันก่อนดีไหม
อืม
หารือกันก่อนดีไหม ที่จริงนะมันก็เป็นที่รู้กันนะไอ้เรื่องกรรมาธิการงบประมาณในสัดส่วนของครม.ด้วยวิธีที่ปฏิบัติกันมาโดยตลอดมักจะเป็นสิทธิ์ขาดเป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรี
ใช่
ยุคลุงตู่นายกรัฐมนตรี
อืม
จัดโผ จัดชื่อเพียงคนเดียวเลย
อืมก็มีมาทั้งคณะเลยไง
และไม่มีใค รกล้ามีปากมีเสียง
ก็ตั้งมาทั้งคณะไงอืม
ทีนี้ปรากฏว่าครั้งนี้เอาแค่ว่านายกเศรษฐา ยัดเข้ามาแค่5ชื่อจาก18นะ
ค่ะ
ยังเหลืออีกตั้ง13นะที่เว้นไว้
อืม
ที่แบงค์เอาไว้นะ ท่านมท.หนูคุณอนุทินก็รีบ กดไมค์บอกว่าเดี๋ยวอย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งปิดประชุม ไอ้เรื่องกรรมาธิการงบประมาณสัดส่วนครม.หารือกันก่อนดีไหมครับท่านนายกแน่
อืม อืม หารือกันก่อนแล้วเสนอมาเลยทีเดียว18 คนโควต้าใครโควต้าใคร
ๆทั้งที่คุณอนุทินก็เคยอยู่กับลุงตู่ก็ได้เห็นวิธีปฏิบัติในยุคของลุงตู่มาตั้งหลายปี มาถึงครั้งนี้รีบมีความเห็น
อืม
อย่าเพิ่งปิดไมค์
ค่ะ
เคี่ยวมาเคี่ยวกลับ
อืมอ่ะ
โอเค ท่านนายกเศรษฐาท่านทำอย่างไรทราบไหมฮะ
ค่ะ
ท่านนายกเศรษฐาแกล้งโมโห
อืมแกล้งโมโหด้วยอ่ะ
ใช่
อืม
หันกลับไปเปิดการแสดงใส่ คุณเผา
อืม
รัฐมนตรีเผา
รัฐมนตรีช่วยต่างประเทศ
คุณจักรพงษ์แสงมณี
รัฐมนตรีจักรพงษ์แสงมณีอืม
จักรพงษ์แสงมณีช่วยว่าการกระทรวงต่างประเทศก็จริงนะแต่เนื้อหาสาระเนื้องานหลักๆถูกมอบหมายให้ไปช่วยงาน ทางด้านกระทรวงการคลังก็เยอะนะ
อืม
อย่างเช่นเรื่องงบประมาณ
ค่ะ
จะสังเกตไหม รายชื่อนี้ไม่มีชื่อของคุณ โอเค ไม่มีชื่อของรัฐมนตรีช่วยอีกคนหนึ่งก็คือกฤษดาจีนวิจารณะ
รัฐมนตรีช่วยคลัง
แต่กลับไปมีชื่อช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศคือจักรพงษ์แสงมณีชื่อเล่นว่ารัฐมนตรีเผา
อืม ค่ะ
ก็แกล้งโมโหเปิดการแสดงใส่ รัฐมนตรีเผาเสียยกใหญ่ทำไมไม่ประสานให้เรียบร้อย
อืม
ทำไมไม่นู่นทำไมไม่นี่โอเคเอาละโอเคนะ
อืม
ไปจัดการเรียบร้อยไปประสานกันเรียบร้อยเดี๋ยวมาว่ากันอีกทีแน่
อืม ก็ให้กลับไปคุยกันมาใหม่แล้วค่อยส่งเข้ามาใหม่อืม
เอาละครับแสดงว่ามันไม่จบแสดงว่าพรรคร่วมรัฐบาลขอมีสิทธิ์มีส่วนในการมาธิการโควต้าครม.
ดังนั้นจะจบอย่างไรเราจะต่อสายไปที่
คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะคะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังสวัสดีค่ะท่านรัฐมนตรีคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับรัฐมนตรีฮะ
สวัสดีครับพี่ดนัยสวัสดีคุณอมรรัตน์ครับผมจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ครับ
ค่ะ
โอเค คุณจุลพันธ์ขอข้อมูลพื้นฐานนิดหนึ่งการปฏิการงบรวมทั้งคณะมีได้72คนใช่ไหมฮะ
72เนี่ยเป็นมติที่มีการประชุมวิป สองฝ่ายรวมทั้งฝ่ายครม.ด้วยนะครับเป็น3 ฝ่าย
โอเค ก็เป็น3 ฝ่าย
3 ฝ่าย
ที่มีการหารือกันเป็น72ครับ
เอาเป็น 72ในโควต้าของครม.มีได้13จาก72ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ไม่ได้ครับ18ครับ 1 ใน
เอาโทษ
4 ครับ
18 จาก72
18นะฮะ 18 ใน18ที่เป็นสัดส่วนของครม.นี่โดยวิถีที่ปฏิบัติกันมาโดยตลอดตั้งแต่ยุคลุงตู่ยุคใครต่อใครที่ทำกันมาโดยตลอดมักจะเป็น
ครับ
มักจะให้อำนาจท่านนายกได้พิจารณาใช่ไหมครับปกติ จารีตที่ปฏิบัติกันมา
ต้องเรียนว่าโดยประเพณีปฏิบัติในสมัยลุงตู่ผมไม่ทราบนะครับไม่ได้อยู่นะครับแต่ว่า
ครับ
โดยหลักแล้วเนี่ยก็จะเป็นไปตามสัดส่วน จำนวนของในจำนวนสมาชิกที่อยู่ในพรรคร่วมรัฐบาลครับโดยปกติซึ่งครั้งนี้ก็คงจะเป็นเช่นเดียวกันครับ
ตามสัดส่วนสสของพรรคร่วม
ครับ
โอเคตามสัดส่วนสสของแต่ละพรรคร่วมรัฐบาลนะ แต่คราวนี้เมื่อวานเมื่อวันศุกร์สิครับครม.เมื่อวันที่26นะฮะท่านนายกท่านก็เสนอ รายชื่อในสัดส่วนของครม.เพียงแค่5จาก18เนี่ยนะครับปรากฏว่าใน5ชื่อที่ท่านนายกเสนอนั้น ประกาศกลางที่ประชุมนั้นเป็นคนของพรรคเพื่อไทยล้วนๆจึงเกิดประเด็นจึงเกิดปัญหากันขึ้นมา
โอ้ไม่ได้ครับไม่ได้ ต้องขอชี้แจงอย่างนี้ครับหนึ่งคือให้ความเป็นธรรมท่านนายกนะครับหนึ่งคือเมื่อสักครู่ก็ฟังอยู่ที่บอกว่า
ครับ
ไปเล่นเป็นฉากว่าหันไปว่าใครว่าใครนี่ไม่มีนะครับเหตุการณ์นั้นนะครับมีการพูดจริงๆแต่ว่าไม่ได้เป็นการ
เอาไม่มีนะโอเคโอเค
แสร้งทำหรืออย่างไรเลยนะครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในบางส่วนแต่ผมต้องเรียนอย่างนี้ครับ
โอเคโอเค ก็คือต่อว่าต่อขานคุณจักรพงศ์ว่าไปประสานอย่างไรใช่ไหมฮะ
คนที่ชงชื่ อไม่ใช่ท่านนายกรัฐมนตรีครับ
ฮะฮะ
ค่ะแล้วเป็นใครคะ
เป็นทางสำนักงบประมาณ
อ๋อสำนักงบประมาณ
นะครับ ผมเรียนในข้อเท็จจริงก็คือทางสำนักงบประมาณเนี่ยมีการพูดคุยกันก่อน นะครับแล้วจากการประสานงานเนี่ย ก็ได้บอกว่าต้องมีการเสนอชื่อบางส่วนที่จะต้องเข้าสู่ครม.เพื่อที่จะรับทราบว่าเช่น ตัวผอ.สำนักงบประมาณจะต้องนั่งในกรรมาธิการด้วยนะครับ
ครับ ครับ
ก็มีการถามว่าแล้วจะมอบหมายให้ใครที่จะไปดูแลในส่วนของกรรมาธิการเพราะว่าท่านนายกอาจจะไม่มีเวลาเพียงพอในการที่จะ
ครับ ครับ
ไปนั่งประจำเพราะมีการประชุมเนี่ย3 เดือนติดทุกวัน
ครับ
นะครับก็มีการพูดคุยกันในเรื่องชื่อก็เป็นลักษณะมอบหมายให้ท่านภูมิธรรมเนี่ยเป็นผู้ ดูแล
ครับ
นะครับ ทางสำนักงบประมาณเนี่ยเมื่อไปสอบถามหลังจากการประชุมนะครับก็บอกว่าตอนแรกจะใส่มา2ชื่อก็ดูแปลกๆนะครับก็เลยใส่เพิ่มเติมเข้ามาในส่วนที่พอจะมีการพูดคุยกันแล้วรับทราบว่า
ครับ
เป็นคณะรัฐมนตรีที่จะนั่งในชั้นกรรมาธิการ
ครับ
ซึ่งเป็นการพูดคุยระหว่างตัวแทน คณะรัฐมนตรีที่อยู่ในฝั่งของเพื่อไทยครับกับทางสำนักงบประมาณ
ครับ ครับ
ก็เลยใส่ชื่อเข้ามา
ครับ
แต่ในข้อเท็จจริงเนี่ยไม่มีเรื่องของการที่จะไปเบียดสัดส่วนของพรรคการเมือง
ครับ
ใดๆที่อยู่ในร่วมอยู่ในคณะ
ครับ
รัฐมนตรีนะครับซึ่งทุกคนก็รับทราบครับไม่ได้เป็นประเด็น
ครับ ครับ
ที่
โอเค
มีข้อสงสัยหรือข้อขัดข้องใดๆแม้แต่ท่านอนุทินเองก็รับทราบในประเด็นนี้เช่นเดียวกัน
โอเค ครับ ครับ ครับครับ
ถ้าเกิดจะมีการบอกว่าเป็นการไปดึงสัดส่วนของคนอื่นต้องมี18ท่านเนี่ยต้องเสนอมา17 16สิครับ
โอเค
นี่เรามีแค่5คนซึ่งก็เป็นไปตามไม่เกินกว่าสัดส่วนที่
โอเค
พรรคเพื่อไทยได้มีอยู่นะครับอันนี้ทำความเข้าใจในเบื้องต้นก่อน
ครับ ครับ ครับครับ
แต่เมื่อมีชื่อเข้ามาแล้วเนี่ยสุดท้ายเนี่ยนะครับในที่ประชุมเนี่ย ท่านนายกก็บอกว่า เอ๊ะมันก็ไม่เหมาะนะทำไมมีชื่อเพียงแค่นี้นะครับทำไมไม่รอให้ครบเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
จังหวะเวลาระหว่างวันนี้จนกระทั่งถึงวันที่5มกราคมซึ่งจะเป็นวันสุดท้ายและมีการตั้งกรรมาธิการเนี่ยนะครับมีเวลาเพียงพอที่จะหารือกัน
ครับ
มติคณะรัฐมนตรีคือมอบหมายให้ท่านภูมิธรรมและทางสำนักงบประมาณร่วมกันไปหารือเพื่อที่จะ
ครับ
มีรายชื่อของกรรมาธิการในส่วนของครม.ในสัดส่วนของครม.ขึ้นมา
ครับ
ซึ่งไม่ได้เป็นปัญหาใดๆเลยครับ
โอเคครับ
ค่ะ
แต่เมื่อมีชื่อขึ้นมาเนี่ยนะครับ ทุกคนก็มองตรงกันนะครับว่าเอ๊ะไม่มีความมันก็ดูแปลกๆนะครับก็เลยบอกว่าส่วนของชื่อเนี่ยให้ถอนออกซะ
ครับ ครับ โอเค
นะครับ
ค่ะ
โอเคตกลงเมื่อวันอังคารที่26ถอนทั้ง5ชื่อออกไปก่อนใช่ไหมครับ
ก็เป็นการรับทราบเพียงแค่ในส่วนที่ จะต้องมีจำนวนกรรมาธิการเท่าไหร่นะครับคือจำนวน18ท่าน
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็รับทราบว่ามอบหมายให้ท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านภูมิธรรมร่วมกับสำนักงบประมาณ
ครับ
ในการไปดำเนินการต่อไปในส่วนของกรรมาธิการครับ
โอเค
ค่ะ ใน18คนนี้แบ่งยังไงคะจะต้องกลับไปคุยแล้วไปแบ่งสัดส่วนกันยังไงไหมคะ
ไม่มีประเด็นปัญหาใดๆเลยครับตรงนั้นเพราะว่ามันเป็นจำนวนตามสัดส่วนโดยปกตินะครับแต่ทางครม.เนี่ยเราประชุมกันในครม.เนี่ยเราเป็นหนึ่งเดียวครับ
ครับ ครับ
เราจะไม่มานั่งคุยกันเรื่องของ
ครับ
สัดส่วนยังไงอืม
สัดส่วนหรือโควต้าอะไร
โอเค
นะครับแต่ในทางปฏิบัติเนี่ยก็เป็นที่รู้กันดีครับ
ครับ เป็นที่รู้กันดีว่าจัดกันตามสัดส่วนจำนวนสสของแต่ละพรรคร่วมรัฐบาลประมาณนั้นนะครับ
อืม
ค่อนข้างเป็นปกติครับ
โอเคเอ๊ะปกตินะครับปกติในโควต้าของครม.เนี่ยเขามักจะใส่ชื่อรมว.คลังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเข้าไปด้วยและในที่สุดรมว.คลังเนี่ยก็จะขึ้นเป็นประธานกรรมาธิการปกติจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
อืม
โดยปกติจะเป็นเช่นนั้นครับแต่ต้องยอมรับว่าครั้งนี้เนี่ยเนื่องจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยก็คือตัวท่านนายกเศรษฐาเอง
ครับ ครับ
นะครับซึ่งภารกิจของท่านเนี่ยมีค่อนข้างมาก
ครับ
และมีภารกิจซึ่งหลายครั้งอาจจะต้องเดินทางไป
ครับ
ทำภารกิจในจุดอื่นที่ไม่ได้อยู่ในกรุงเทพมหานคร
ครับ ครับ
นะครับมีทั้งต่างประเทศทั้งต่างจังหวัดแต่ในขณะที่กรรมาธิการงบประมาณเนี่ยเมื่อเริ่มแล้วเนี่ยนะครับในระยะเวลา
ครับ ครับ ครับ
3-4 เดือนข้างหน้าเนี่ยต้องประชุม เรียกว่าจันทร์ถึงศุกร์บางช่วงเนี่ยเสาร์อาทิตย์รวมด้วยและประชุมตั้งแต่เช้าจนกระทั่งถึง
ครับ อืม โอเค
อย่างเร็วก็ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยภารกิจของท่านเนี่ยอาจจะไม่สามารถมาให้เวลากับการประชุมกรรมาธิการได้นะครับก็เลยต้องมอบหมายครับ
โอเค ครับ ครับ โอเคดังนั้น
เป็น สิ่งที่ทำได้และเคยทำหลายครั้งครับ
โอเค ครับดังนั้นจึงต้องหาคนไปทำหน้าที่แทน ท่านนายกซึ่งบังเอิญควบรมวคลังอีกหนึ่งตำแหน่งแต่คราวนี้ถ้าจะหาคนแทนทำไมจึงเป็นรองนายกภูมิธรรมครับเพราะรองนายกภูมิธรรมก็แบกงานจนหลังแอ่นแล้วนะฮะไหนจะเป็นรมวพาณิชย์ซึ่งงานมันก็หนักพอสมควรไหนในความเป็นรองนายกจะแบกรับอะไรต่อมีอะไรอีกเยอะทีเดียวไหวเลยฮะคุณภูมิธรรม
ก็ต้องเรียนว่าต้องไหวครับแล้วก็
เกรงว่าแกจะไม่ไหว ต้องไหว
ต้องไหว
ผมเรียนอย่างนี้ครับถ้าถามลักษณะนี้เนี่ย
ฮะ
ในคณะรัฐมนตรีชุดนี้คงไม่มีคนไหนที่ไม่มีงานเยอะนะครับเพราะว่าเราทำงานอย่างหนัก
ฮะ ฮะฮะ
นะครับทุกท่านก็มีภารกิจค่อนข้างสูง
ฮะ
และองค์ประกอบของกรรมาธิการงบประมาณเนี่ยถ้าไปดูในอดีตนะครับจะมีประธานหนึ่งท่าน
ครับ
แล้วก็จะมีรองประธานเนี่ย ไม่ต่ำกว่า 15-16 ท่านบางครั้งก็20เลย
ครับ
นะครับ
ค่ะ
ครับ
จำนวนรองประธานนี่แหละที่เป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าหลายครั้งก็ต้องโรเตทก็ต้องหมุนเปลี่ยนกันมานั่งนะครับเพราะว่าคง
อืม
อืม
ไม่มีใครที่จะนั่งควบคุมการประชุมได้ตั้งแต่เวลา
อืม
8:30 น.จนกระทั่งถึง 5 ทุ่มครึ่ง
ครับ
ยาวนะครับก็จะหมุนเปลี่ยนกันไป
ครับ ครับ
ถ้าใครที่มีจังหวะเวลาว่างก็จะเข้ามานั่งประจำในตำแหน่งประธานเพื่อที่จะเดินการประชุม
ครับ ครับ ครับครับ
ครับก็เป็นลักษณะนั้นครับเป็นเรื่องปกติครับไม่ได้หมายความว่าท่านภูมิธรรมจะต้อง
ครับ
นั่งเฝ้าโยง24 ชั่วโมงครับ
ครับครับเข้าใจเข้าใจเข้าใจแต่แกะรอยจาก5ชื่อที่ถูกโยนเข้าไปในครม.เมื่อวันที่26ผมเดาว่านัดไหนที่รองนายกภูมิธรรมไม่ไหวไม่อยู่ติดอะไรก็แล้วแต่ คนที่ทำหน้าที่แทนในที่ประชุมสุดท้ายนั้นหนีไม่พ้นรัฐมนตรีช่วยจุลพันธ์กับรัฐมนตรีช่วยมณพรสองคนนี้นี่แหละ ต้องเวียนกันทำหน้าที่เป็นประธานในที่ประชุมถูกต้องไหมฮะ
ก็คงต้องดูตามหน้างานครับผมคงไม่กล้าตอบครับแต่ว่าผมเองก็คงต้องมีภารกิจที่จะไป
โอเค ครับ
ช่วยดูตรงจุดนั้นอยู่ครับเพราะว่าเราก็ดูในเรื่องของภาพรวมงบประมาณอยู่
โอเค
นะครับ
โอเคได้ครับกราบขอบพระคุณมากครับคุณจุลพันธ์
ขอบพระคุณครับคุณดนัยขอบคุณคุณ
ค่ะขอบคุณ
ครับสวัสดีครับ
อมรรัตน์ครับ
นะคะท่านรัฐมนตรีช่วย
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คลังค่ะ
ครับ
ท่านรัฐมนตรีจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะคะ
โอเคไม่ใช่เรื่องการวัดเขี้ยว
อืม
ไม่ใช่เรื่องการแสดงแต่ทุกอย่างมันเป็นเรื่องจริงๆทั้งหมดนะครับ ก็ท่านนายกก็ ประกาศชื่อไปตามที่
สำนักงบตะกี้บอก
สำนักงบจัดชื
เสนอรายชื่อขึ้นมาในส่วนของเพื่อไทย
่อมาให้ใน 18 ก็เอาไปก่อน 5 ซึ่งน่าจะเป็น
อืม ในส่วนของเพื่อไทย
keyword ที่บอกว่าเป็น keyword ก็เพราะว่า เป็นการประกาศให้รับรู้ว่า ประธานกรรมาธิการซึ่งปกติจะต้องเป็นรัฐมนตรีว่าการคลังแต่คราวนี้ไม่ใช่เพราะท่านนายกไม่ไหว
ค่ะ อืม
ท่านนายกควบว่าการคลังด้วย
ภารกิจเยอะ ใช่
ดังนั้นจึงมอบหมายรองนายกภูมิธรรม
ก็มอบหมาย
ชัดเจนว่าถ้าโผล่ออกมาอย่างนี้รองนายกภูมิธรรมจะทำหน้าที่ประธานกรรมาธิการงบประมาณโดยปริยาย
ค่ะ
และนัดไหนไม่ไหวคนที่ทำหน้าที่ประธานในที่ประชุมแทนก็น่าจะเป็น
รัฐมนตรีช่วยจุลพันธ์
รัฐมนตรีช่วยจุลพันธ์รัฐมนตรีช่วยมณพรนั่นแหละ
ที่สับเปลี่ยนขึ้นมาช่วยเพราะว่าประชุมกันมาธิการอย่างที่ท่านรัฐมนตรีบอกนะยาวทั้งวันมันต้องมีการเปลี่ยนตัวคนที่ทำหน้าที่ประธานอยู่แล้วเวียนกัน
ถูกต้อง ถูกต้อง